เห็นว่าถ้าผ่านไป จะขัดแย้งกันรุนแรงมากสถานการณ์จะย้อนกลับไปเหมือน2 ปีก่อน ผมไม่ขัดข้องแล้วครับถ้าในอนาคตเหมือนกับที่คณะกรรมการสมานฉันท์เสนอไว้ว่าในระยะกลางระยะยาวอยากจะทำสสรกันอีกรอบไหม อยากจะเอาเรื่องนี้ไปหาเสียงกันในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ขัดข้องแล้วครับ แต่วันนี้ปลด เงื่อนไขความขัดแย้งตรงนี้ออกไปก่อนจากการเมืองไทยในขณะนี้จากสังคมไทยในขณะนี้ นี่ คือร่างแรกที่ผมอยากจะขออนุญาตกราบเรียน ก็มาถึงรัฐธรรมนูญปี 2550 แน่นอนครับ มาจากการรัฐประหาร และตรงนี้ครับที่มันเป็นเหมือนกับแผลอยู่ในจิตใจของหลายๆคน บางคนไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญปี 2550 ครับ แต่ไม่ชอบเพราะมาจากการรัฐประหารเป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้ และผมก็เข้าใจว่าหลายคนที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2550 นั้นมีประเด็นในเชิงอารมณ์ความรู้สึกและในเชิงสัญลักษณ์ครับ เรื่องจริงครับ ท่านสสชำนิอภิปรายเรื่องนี้ได้ชัดเจนนะครับผมไม่จำเป็นต้องย้ำแต่เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ เพราะว่าไปแล้วเนื้อหาสาระของ 2550 เนี่ยครับ ถามไปแล้วเนี่ยโครงสร้างไม่ได้ต่างจาก 2540 มากนักหรอกครับ พยายามไปอุดช่องโหว่ช่องว่างจากปัญหาของการใช้มาตรารัฐธรรมนูญปี 2540 แล้วมันไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ แต่แก้แล้วดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นความเห็นที่แตกต่างกัน บางเรื่องก็อาจจะกลายเป็นสุดโต่งอีกด้านหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น แต่ไม่ได้เลวร้ายหรอกครับ ผู้แทนประชาชน 70,000 กว่าท่านนะครับ อาจจะรังเกียจมารัฐธรรมนูญมาของปีพ.ศ. 2550 แต่ท่านทราบใช่ไหมครับว่า ถ้าไม่ใช่แล้วเพราะรัฐธรรมนูญ 2550 เนี่ย ท่านเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไม่ได้เลย เป็นฉบับแรกที่อนุญาตให้ประชาชนเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมันไม่ใช่เลวร้ายแน่นอนนะครับ เรื่องจริงอยู่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งมันเป็นเรื่องสัญลักษณ์ สองมันเป็นปัญหาข้อกล่าวหาว่าเป็นการแก้ไขเพื่อนิรโทษกรรมเพื่อประโยชน์พวกพ้องหรือไม่ ผมและพรรคประชาธิปัตย์และรัฐบาลเนี่ยครับ เข้ามาเนี่ยก็พยายามที่จะดูว่าจะทำกันอย่างไร พอเกิดเหตุเมษายน 2552 เหตุการณ์จบลงผมก็มาใช้กระบวนการของรัฐสภาเปิดอภิปรายทั่วไปมีการพูดแสดงความคิดเห็นกันมากมายแล้วเราก็ตกลงกันว่าท่านประธานเนี่ยจะกรุณาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง แล้วก็มีท่านสวดิเรกนะครับได้รับความไว้วางใจ ก็เชิญทุกคนมา ที่จริงก่อนหน้านั้นก็มีกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรศึกษาว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยบังคับใช้แล้วมีปัญหาไหม มันจึงเป็นเรื่องที่ดูผิวเผินแล้วแปลกนะครับว่าในขณะที่มีคนที่บอกว่ารัฐธรรมนูญ 2550 รับไม่ได้เลยเนี่ยแต่พอไปศึกษาจริงๆทำไมบางออกมาแค่1ประเด็น2ประเด็น6ประเด็น เพราะสิ่งที่มันรับไม่ได้เนี่ยมันเป็นปัญหาเชิงสัญลักษณ์เป็นหลัก6ประเด็นเมื่อทำออกมาเนี่ย ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม พวกเรานักการเมืองเราเข้าใจกันครับ ผู้แทนราษฎรเนี่ยอยากจะบอกปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แต่กังวลว่าถือเป็นการแทรกแซงฝ่ายบริหารหรือไม่ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นว่าผู้แทนราษฎรเนี่ยควรจะเป็นเลขานุการรัฐมนตรีได้ ควรจะเป็นโฆษกรัฐบาลได้ ควรจะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีได้ แต่ต้องยอมรับครับว่าถ้าเราหยิบประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาทีไรเนี่ย สังคมเข้าใจเรายาก สังคมก็คิดแต่เพียงว่าพวกเราอยากได้อำนาจกันเพิ่มขึ้น ผมก็คิดหาทางออก ว่าถ้าสังคมยังมีลักษณะของการต่อต้านแม้6ประเด็นเนี่ย ผมก็จึงชวนวิป3ฝ่ายเนี่ยมาคุยกันครับ บอกว่าเพื่อให้เกิดความยอมรับเอาอย่างนี้ไหม รัฐบาลเนี่ยจะไปทำประชามติเพราะรัฐบาลมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่ไปทำประชามติ แต่ประชามติเนี่ยมันไม่สามารถผูกพันฝ่ายนิติบัญญัติได้ ถ้าวิป3ฝ่ายตกลงกันเดินหน้าไปทำประชามติ แล้วตกลงกันว่าผลออกมาอย่างไรก็เสนอตามนั้น ผมจะเดินเลย แล้วถ้าจำได้วันนั้นผมไปไกลกว่านั้นด้วยครับผมบอกเพื่อความสมานฉันท์เนี่ยทำเสร็จปั๊บผมยุบสภา ไปคุยกันที่ทำเนียบตกลงกันครับ แต่หลังจากนั้นออกมาจากทำเนียบเนี่ยทางฝ่ายค้านไม่เห็นด้วย มันก็เดินต่อไม่ได้ นี่คือข้อเท็จจริง หลังจากนั้นมา พรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ย ก็มีความต้องการที่จะผลักดันบางประเด็นอีก ก็มีเรื่องเขตเลือกตั้งนะครับนอกเหนือจากมาตรา190ซึ่งทุกพรรคเนี่ยพูดกันมาตลอดว่าเราเห็นสอดคล้องต้องกัน เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปในเรื่องเขตเลือกตั้งเนี่ยแหละครับว่าจุดยืนต่างๆมันเป็นอย่างไร แต่ว่าโดยสรุปก็คือว่า เรื่องนี้มันก็เดินต่อยาก จนเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกครั้งเมษาพฤษภาปีนี้ และก็ต้องขอเรียนนะครับ ท่านต่อว่าต่อขานผมมากว่าเพียงเรียกร้องให้ยุบสภาขอแค่ จะไป ใช้สิทธิ์หย่อนบัตรลงในหีบเลือกตั้ง ท่านครับ ผมเสนอให้ไปหย่อนบัตรกัน14พฤศจิกายนครับ ผมไม่ใช่ฝ่ายที่ปฏิเสธข้อเสนอนี้ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ย เราเสียใจกันทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ แต่ต้องถามว่าวันที่ผมเสนอว่าไปเลือกตั้งกัน14พฤศจิกายนเนี่ยทำไมไม่ยอมรับ ผมก็อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าพอหลังเหตุการณ์เนี่ยปมรัฐธรรมนูญยังเป็นปัญหาอยู่ ผมก็คิดว่าเอาล่ะ เขาว่านักการเมืองคิดกันเองสภาคิดกันเอง ก็เราก็เอาคนข้างนอกเขามาช่วยดูให้ โจทย์เข้าไปเลย6ข้อบวกกับเรื่องอื่นๆก็เป็นที่มาของคณะกรรมการของท่านอาจารย์สมบัติ แล้วท่านก็เสนอกลับมาว่าใน6ประเด็นเนี่ยท่านเห็นด้วยแค่5แล้วก็มาถึงจุดที่ครม.ต้องตัดสินใจนะครับว่า5ประเด็นจะทำอย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเป็นนายกรัฐมนตรี ในยามที่บ้านเมืองวิกฤต ผมถูกกล่าวหาว่าเป็นคู่กรณี ฝ่ายค้านก็อาจจะมองว่าเป็นตัวเองเป็นคู่กรณี ผมก็พยายามที่จะหาทางให้บ้านเมือง